เดินไปหาจาระบีมาเลยนะ ไอ้กระป๋องเขียวๆไม่รู้อยู่ไหนหาดูดิมีไหม อยู่แถวไอ้เครื่องตั้งไอ้ไอ้เครื่องอัดไฮดรอลิกอะไม่รู้มีหรือเปล่านะ ถอดเพลาขับ ไอ้นี่ทำไมไม่เอาออกมาถ้าเราดึงไอ้นี่ออกมานะ ถ้าเราดึงอันนี้ออกมาบางทีซีลมันรั่วครับเราไม่ต้องเอาออกถอดแต่ยางออกให้ไว้งี้แหละอันนี้ล้วงรัดได้อยู่ อันนี้ไม่ต้องถอดเนี่ยถ้าถอดแล้วมันเยอะเห็นไหมอันนี้มันขาดเออ ลูกหมากขาดแร็กก็ขาด แร็กข้างในขาดทำให้พวงมาลัยมันเสียเวลาโดนเนี่ยเวลาโดนน้ำเข้าเห็นไหม ทำให้แร็กรั่วได้ ของรถไม่ยอมเปลี่ยนต้องเปลี่ยนวันหลัง อาจจะนี่พยายามจะถอดถ้าถอดมุมล้อจะเสียครับ โชคอัพฝั่งนี้ ใช้มานานละ ถอดลูกหมากล่างนี่สามตัวนี่แล้วก็ดึงออก เอาอะไรงัดตรงนี้แรงๆดึงลงล่าง ที่แก้มีแค่นั้นแหละ จาระบีมันแห้งครับ จาระบีแห้งแล้วเลี้ยวเราขับยางนี่ไม่ขาดนะครับเห็นไหมยางไม่ขาดแต่จาระบีมันแห้งเห็นไหม นี่เลี้ยวเราเอาสีเขียวเอาสีฟ้าครับ นี่นี่แบบแบบนี้นะแบบในลังเครื่องมือนี่นี่แบบในนี้นะ นี่แบบในนี้แน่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 เดี๋ยวมาดูนี่ เนี่ยไอ้สองปองที่เหลือนะเอามาเลยทั้งสองครับเอากระดาษพิมพ์มาด้วยนั่นแหละ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเองอีกไม่ยากเดี๋ยว ดีครับครับ อันนี้ล้างห้องเครื่องครับตายไม่ติด เปลี่ยนหมดแล้วไม่หายนิสสันไม่ได้ อย่าล้างห้องเครื่องครับ เอออันนี้ทำแอร์ไม่จบเมื่อวานคอมแอร์รั่ว เปลี่ยนแล้วไม่จบอันนี้ต้องเปลี่ยนคอมใหม่ครับ ใจด้วย สายพานแอร์คือ ซี พี เค แปดเจ็ดศูนย์นะครับสายพานแอร์นะ ไอ้ ToyotaAE หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ย สายพานแอร์แปดเจ็ดศูนย์นะครับ ซี พี เค มัน ไปดูคอมแอร์นี่คอมแอร์วานใช้ไม่ได้ผม คอมแอร์ เออถ้าเรา จริงน่าจะเอาตัวนี้ได้นะช่างไม่ยอมเอานะนิดเดียวเอง ช่างเขากลัวนี่มันโคลน ก็เลยไม่เอาเมื่อวาน เออ เออช่างก็ได้แต่ละคน นี่ครับ หน้าคาร์ดคอมแอร์ไหม้เลยดูดิโอ้ เปลี่ยนเฉพาะอันนี้ก็เกือบสองพันแล้วครับพันกว่าบาทแล้ว วันตีไม่ออกลูกปืนนี่มันตายลูกปืนนี่เห็นไหม ปืนนี่มันตายไม่ทำงานเลย จริงถ้าเจ้าของรถเปลี่ยนแต่แรกไม่เสียหรอกเปลี่ยนในลูกปืน แต่พอเปลี่ยนตอนนี้ เสียใจด้วยหมด อันนี้เปลี่ยนเสียตามอายุครับ อย่างนี้ อันนี้อยู่งี้ครับ นี่นะ หน้าคาร์ดคอมเอ โอ้แตกหมด มันหลายปีแล้วเนาะเสียตามอายุครับ ตัวนี้กลัวมันมีรอยจริงน่าจะเอาได้ตัวนี้นิดเดียว ช่างน่าจะเอาได้ โอ้ไม่ได้อะหลวมเลย เออ ไม่ได้ครับเสียอย่างเงี้ยใส่เข้าไปก็เสีย ล็อกไม่อยู่ ได้ชั่วคราวแต่มันสายเวลาสายมันจะสายตอนหมุน อืมเปลี่ยนทิ้งไปครับใช้ไม่ได้